มะเร็งเต้านม รู้ก่อนปลอดภัยกว่า เรื่องใกล้ตัวที่ผู้หญิงไม่ควรมองข้าม ศูนย์เต้านมโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ วินิจฉัยและรักษาเร็ว พร้อมส่งมอบการดูแลแบบไร้รอยต่อ ในปัจจุบันปัญหาเกี่ยวกับเต้านม เป็นปัญหาของผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้อที่เต้านมชนิดไม่ร้ายแรง หรือถุงน้ำที่เต้านม ไปจนถึงก้อนเนื้อที่เป็นมะเร็งโดยโรคมะเร็งเต้านม เป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงทั่วโลก จากสถิติขององค์การอนามัยโลก มีผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมกว่า สอง ล้านคนต่อปี และเสียชีวิตกว่า หกแสนแปดหมื่นห้าพัน รายทั่วโลก ขณะที่ข้อมูลจากกรมการแพทย์สถาบันมะเร็งแห่งชาติพบว่า มีผู้หญิงไทยป่วยเป็นมะเร็งเต้านม หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อปี หรือคิดเป็น สี่สิบเก้า คนต่อวัน และเสียชีวิต สี่พันแปดร้อย คนต่อปี หรือ สิบสาม รายต่อวัน โดยจำนวนของผู้ป่วยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องทุกปี ทั้งนี้ไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้นที่เป็นมะเร็งเต้านม ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งเต้านม สามารถเกิดขึ้นได้ในผู้ชาย
ครับโดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะฮะการรักษามะเร็งเต้านมเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนนะขั้นตอนแรกก็คือเรื่องของการวินิจฉัย ให้ให้ได้แม่นยำแล้วก็ถูกต้องรวดเร็วนะฮะซึ่งของที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองเนี่ยนะฮะเรามี ทีมที่คอยดูแลเรื่องนี้อยู่นะในแง่ของการ ทำรังสีวินิจฉัยการตรวจชิ้นเนื้อแล้วก็ทางศัลยแพทย์ผู้ดูแลเนี่ยเรามีความพร้อมค่อนข้างมากนะฮะ ถัดไปพอหลังจากที่เราวินิจฉัยได้แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการวางแผนการรักษานะฮะซึ่งอย่างที่เราได้ present ไปบางส่วนนะว่าเรามีความพร้อมทั้งในแง่ของการ ผ่าตัดการให้ยารักษาทั่วร่างกายยา systemic นะฮะชาวชาวบ้านก็มักจะเรียกว่าการให้ยาเคมีบำบัดนะฮะยาพุ่งเป้านะฮะแล้วก็ยาที่ดูแลเรื่องของ immunotherapy นะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการให้รังสีรักษานะฮะซึ่งของเราเนี่ยก็มีเครื่องมือทันสมัยสมัยใหม่นะฮะซึ่งมาตัวใหม่ๆเนี่ย พร้อมอยู่แล้วซึ่งอาจารย์อภิชาติก็จะให้รายละเอียดต่อ นอกจากนี้นะฮะถ้าเผื่อว่า จำเป็นที่จะต้องมีการรักษาอย่างอื่นเพิ่มเนี่ยเราก็มีทีมสหสาขาที่คอยดูแลร่วมกันอยู่ทำให้ผลการรักษาออกมาเนี่ยค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจครับ ครับอย่างที่เรียนเรียนไปแล้วนะฮะว่าเราใช้เนื่องจากว่าการรักษามะเร็งเต้านมเนี่ยไม่ใช่เพียงเฉพาะเรื่องของการผ่าตัดนะฮะเราเราจำเป็นที่จะต้อง เอ่อมีทีมอื่นเพื่อช่วยดูแลทั้งในแง่ของผลการรักษานะฮะเช่นการให้ยาเคมีบำบัดการ ให้รังสีรักษาเนี่ยนะฮะรวมทั้งยาฮอร์โมนอื่นๆเนี่ยนะฮะ จำเป็นที่จะต้องมีทีมแพทย์อื่นที่ช่วยดูแลนอกจากนี้เนี่ยนะฮะการผ่าตัดเองไม่ใช่เฉพาะศัลยแพทย์เต้านมอย่างเดียวนะฮะศัลยแพทย์ด้านศัลยศาสตร์ตกแต่งนะฮะทีมพยาธิแพทย์ที่คอยอ่านผลเนื้อนะฮะรวมทั้งการตรวจทางพันธุกรรมตรวจยีนทั้งของ ยีนมะเร็งเองหรือว่า พันธุกรรมของคนไข้เนี่ยนะฮะก็มีความสำคัญในการที่จะวางแผนการรักษาให้กับคนไข้ในอดีตเนี่ยนะฮะการรักษาของมะเร็งเต้านมเนี่ยบทบาทส่วนใหญ่เนี่ยเป็นทางด้านของศัลยแพทย์นะฮะ ซึ่งเราพบว่าการรักษา โดยสาขาใดสาขาหนึ่งเนี่ยนะฮะ โอกาสที่โรคจะกลับมาเนี่ยก็ยังมีอยู่ พอในระยะหลังๆเนี่ยนะฮะมีการพัฒนาการรักษาทางด้านอื่นๆร่วมด้วยมากขึ้นเนี่ยทำให้โอกาสหายของคนไข้เนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นในปัจจุบันแล้วเนี่ยถ้าเป็นมะเร็งเต้านมระยะแรกเนี่ยโอกาสหาย แปดถึงเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่ แทบจะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องลำบากสำหรับพวกเราในการที่จะดูแลรักษานะฮะส่วนคนไข้ที่มีระยะแพร่กระจายไปแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยนะฮะจะพบว่าโอกาสที่คนไข้จะเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะในปัจจุบันเองเนี่ยนะฮะทีม ของอาจารย์หฤทธิ์เองเนี่ยที่ดูแลเรื่องของการให้ยาเนี่ยนะฮะสามารถที่จะยืดชีวิตคนไข้ให้นานมากขึ้นอย่างชัดเจนนะฮะอย่างที่อาจารย์ได้เลคเชอร์ไปแล้วบางส่วนเนี่ยก็คือว่าโอกาสอยู่รอดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในคนไข้ที่มีการแพร่กระจายแล้วเนี่ยนะฮะเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะสำหรับคนไข้ที่มีมะเร็งที่แพร่กระจายไปแล้วนะครับ
เราทำงานเป็นเป็นทีมนะครับคนไข้ที่เข้ามาเนี่ยครับไม่ว่าจะมาเจอที่ Breast Center ของเรานะครับอาจจะเจอทาง surgeon ก่อนหรืออาจจะมาเจอทางหมอ เรียกว่าอายุรกรรมมะเร็งก่อนเนี่ยนะครับทุกคนก็จะได้เข้าในสู่ใน วงนะฮะของการการรักษานะครับก็คือการ วินิจฉัยนะครับ รวมไปถึงการตรวจชิ้นเนื้อถ้าจำเป็นนะครับจากนั้นก็มาวางแผนร่วมกันว่า คนไข้เนี่ยควรจะ ได้รับการรักษา ขั้นตอนแบบไหนนะครับจะผ่าตัดก่อนหรือจะให้ยาก่อนเพื่อช่วยทำให้การผ่าตัดดีขึ้นนะครับ การฉายรังสีการให้ยาในลำดับต่อๆไปนะครับพวกนี้จะมีการประชุมกันเป็นทีมอยู่แล้วนะครับให้คนไข้จะรู้ก่อนเลยว่าจะต้องเจออะไรหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับคราวนี้ ซึ่งมันต้องอาศัยการประชุมร่วมกันนะเป็นทีมในแต่ละเคสแล้วเราก็ เรียกว่าคุยกันตลอดเวลานะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับคนไข้ที่มาใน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 แต่ละคนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาเราก็จะมีทุกรูปแบบเลยนะครับถ้าคนตามที่คนไข้จำเป็นจะต้องได้นะครับคนไหนเหมาะสมที่ควรจะได้ยา เคมีบำบัดก็จะได้นะคนไหนที่เคมีบำบัดอาจจะไม่มีประโยชน์ก็ไม่จำเป็นต้องได้เพราะฉะนั้นคนไข้แต่ละคนก็จะได้รับการรักษาในแต่ละเฉพาะของแต่ละคนตาม ลักษณะของคนไข้นั้นๆนะครับการผ่าตัดจะผ่าแบบใด การให้รังสีจะต้องให้หรือไม่ให้การให้ยาต้องให้หรือไม่ให้ทุกอย่างเนี่ยแต่ละคนจะมีความจำเพาะของแต่ละคนทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็อย่างที่กล่าวไว้แล้วนะครับก็ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมนะครับก็คือผ่าตัดเพียงบางส่วน เราก็จะรักษาร่วมกับรังสีรักษาซึ่งผลการรักษานั้นก็เทียบเท่ากับการผ่าตัดเต้านมออกไปเลยนะครับ ซึ่งการรักษาแบบนี้ผู้ป่วยผู้ป่วยหญิงเนี่ยสามารถหายขาดได้โดยที่ยังคงมีเต้านมอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะการมีเต้านมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะเป็น บอกถึงรูปลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงนะครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วการตรวจยีนเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วบนเวทีนะครับว่าอาจจะมีอยู่สองส่วนส่วนแรกคือคนไข้ที่ได้รับการวินิจฉัยแล้วเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงความเสี่ยงที่เกิดจากการซักประวัติในครอบครัวนะครับผมแล้วก็ การตรวจยีนเหล่านี้ครับจะช่วยบ่งบอกสาเหตุทางพันธุกรรมได้แล้วก็จะนำไปสู่การรักษาที่เหมาะสมรวมไปถึงการวางแผนนะครับในการที่จะเฝ้าระวังหลังจากรักษาเรียบร้อยแล้วส่วนกลุ่มที่สองนะครับคือคนไข้ที่อาจจะยังไม่ได้เป็นโรคเลยด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าอาจจะมีประวัติครอบครัวนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่สุขภาพแข็งแรงดีแต่มองเห็นเรื่องของการป้องกันเชิงปฐมภูมิซึ่งน่าจะมีบทบาทสำคัญในการแพทย์ปัจจุบันนะครับกลุ่มนี้ก็จะเข้ารับการตรวจยีนได้เช่นกันนะครับโดยทั่วไปการตรวจยีนเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยการให้คำปรึกษาก่อนที่จะตรวจแล้วก็ตัดสินใจที่จะตรวจก็จะมีการเก็บตัวอย่างส่งตรวจก็จะเป็นตอบคำถามที่สองนะครับเราสามารถที่จะตรวจจากเลือดของเราก็ได้จากน้ำลายก็ได้นะครับผมแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่ให้คำปรึกษาหลังจากที่เราได้รับผลแล้วแล้วก็สื่อสารกับคุณหมอแต่ละสาขาอื่นๆนะครับเราก็จะมีการประชุมอย่างที่อาจารย์ทุกท่านกล่าวถึงในทุกวันจันทร์นะครับผมแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการเฝ้าระวังสำหรับคนไข้ที่ตรวจแล้วผลออกมาเป็นผลบวกนะครับการเฝ้าระวังก็จะมีการเฝ้าระวังตามแนวทางเวชปฏิบัติที่ชัดเจนครับผม คำถามที่สามคือนวัตกรรมใหม่ๆหรือว่าการที่จะใช้เทคโนโลยีนะครับปัจจุบันเรามีเครื่อง ที่จะใช้ในการวินิจฉัย ดี เอ็น เอ หรือว่ายีนของเรานะครับโดยใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่า next generation sequencing นะครับโรงพยาบาลก็มีการทำอยู่ในห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาลเองนะครับแล้วก็มีคุณหมอที่ชำนาญรวมถึงมีทีมหลังบ้านนะครับผมที่ ช่วยเราเยอะมากเลยนะครับไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ คนที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกแล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับช่วยให้สามารถที่จะถอดรหัสวินิจฉัยแล้วก็สรุปเป็นผลรวมทั้งสื่อสารกับแพทย์ในแต่ละสาขาอย่างเหมาะสมครับผมขอบคุณครับ